เช่นโครงการ ปล่อยกบลงนา อะไรนะท่านสจ
โครงการดีๆของท่านวิเชียรขาวขำนะคะ เพิ่นคิดถึงความเป็นอยู่ของพี่น้อง อยากให้มีกินโดยที่บ่ต้องได้ใช้เงิน เราจะกลับไปสู่เศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าตรงนี้นะคะ ท่านนายกวิเชียรขาวขำก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ทำยังไงก็ได้พี่น้องบ้านเฮาเข้าบ่ได้ใช้เงินซื้อกับข้าวกับปลาเลยมีโครงการปล่อยกบลงนา ปล่อยปลาลงทุ่ง ปล่อยกุ้งลงหนองค่ะ เป็นนโยบายของท่านวิเชียรขาวขำเล็งเห็นว่าพี่น้องเราจะต้องมีกินมีอยู่โดยที่ไม่ได้ใช้เงินปลูกผักกินเองนะคะปลูกผักกินเองใช้เงินแต่ละวันให้มันน้อยเพราะเศรษฐกิจตอนนี้ต้องได้พึ่งพาตัวเอง หาเงินกันหายากยากเนาะ ได้ปลาตัวนึงแต่ก่อนป่นปลาถ้วยเดียวก็กินอยู่บ้านเฮาแต่ซุมื้อนี้ตื่นขึ้นมา สามสิบห้าบาท สี่สิบบาทต่อจานเนาะเพื่อนก็เลยเอานโยบายตรงนี้ เอามาให้พี่น้องบ้านเฮาและปีนี้ก็จะมีโครงการปล่อยปลาอยู่เช่นเดิมนะคะ โดยอบจจะเอาปลามาให้นะคะ ในส่วนของตำบลของเราประมาณเกือบสามล้านตัวค่ะ
เอามาอีกแล้วนะครับหนึ่งกระสอบนะครับหนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบนะครับสอบใหญ่ท่านสจสมควร หายไปไหนแล้ว นะครับหนึ่งกระสอบตอนนี้ต้องรายงานถึงพี่เทียบเลยนะครับ นะครับของโครงการนะครับโครงการสโลแกนนะครับ ปล่อยกบนะ ปล่อยกบลงนาปล่อยปลาเลยนะ
ปล่อยปลาลงทุ่ง
ปล่อยปลาลงทุ่งปล่อยกุ้งลงหนอง
ค่ะ
แต่อย่าปล่อยผัวเขาในเมืองเด้อ
บอบอปล่อยผัวเข้าในเมืองเนาะย้านคาราโอเกะเนาะ
มันเสียหาย
ป้าดอันมีเข่งนึงซื้อบ่จ้า
อาตรงนี้นะครับนี่เป็นความมุ่งมั่นของ
วาซานมีปลาอย่างไรค่ะ
นะครับ
มีปลาอย่างไรเนาะ